สวัสดีครับผม สบายสบายสไตล์แล้วครับผม ฝรั่งพร้อมน้ำตาลปี๊บปรุงรส จากเซเว่นนะผมร้อยยี่สิบห้ากรัมเพื่อน มาเป็นน้ำตาลปี๊บเคยกินไหมฝรั่งจิ้มน้ำตาลปี๊บ น่าจะประมาณ ไม่เกินสามสิบนะเพื่อน ยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้ามั้งมันอยู่ในเซตอะซื้อมาก็เลยแบบแยกมารีวิวอะ เซตนี้มีโจ๊กหมูแล้วก็มีเบอร์ดี้ซีโร่แล้วก็มีฝรั่ง หกสิบเก้าบาทเขาบอกว่าลดไปสิบบาทเออ มาลองชิมหน่อย ฝรั่งน้ำตาลปี๊บกินโจ๊กเสร็จแล้วก็ต้องตามด้วยฝรั่ง ดูน่ากินนะเส สวัสดีครับ อืม ฝรั่ง สดดีน้ำตาลปี๊บหวาน หวานตามสไตล์น้ำจิ้มฝรั่งถือว่าโอเคนะ แปดเต็มสิบ เซเว่นมี